จ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายบัวก็บ่ได้ไปไสเนาะจ้าฝนตกก็อยู่บ้านคือเก่าล่ะจ้า พี่น้องเอ้ยถึงว่าคลิปยายบัวสิบ่โลดเล่นโตดโลดหยังตื่นเต้นหยังโดดเด่นคือหมู่เพิ่นก็ขอก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ผู้ใดที่เบิ่งยายบัวให้จบเนาะจ้าก็เบิ่งอั่นถึงสิแม่นมีสาระแหน่หรือบ่มีแหน่ยายบัวก็นี่ก็คือตัวตนของยายบัวที่แท้จริงเนาะจ้ากับตัวตนที่แท้จริงทุกคลิปล่ะจ้ะแต่ว่า ยายบัวแบบอิหยังก็ลางเที่ยก็อยากเฮ็ดคลิปนั้นคือแต่ก็เฮ็ดบ่เป็นจักเฮ็ดจั่งใดเนาะก็ก็ขอให้ยายบัวไปเรียบๆเรียงๆจั่งซี้ก็ของยายบัวเนาะเป็นธรรมชาติซะ <laughs> ยายบัวบ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเดะจ้ะไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่โอ๊ยดีใจนำเขาเจ้าบางครั้งก็ยิ้มนำเขาเจ้าหัวเราะนำเขาเจ้าล่ะจ้ะผู้ลางคนเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้แบบว่า ทักทายกันเฮ็ดภาพตัวเองนี่สองสองคนจั่งซี้แหม อันนี้คือยายบัวเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าเออเพิ่นคือฉลาดแท้เพิ่นคือเฮ็ดเป็นจั่งซี้แหมยายบัวก็ก็ได้จ้าอยากเฮ็ดเป็นคือเพิ่นอยู่แต่ยายบัวเฮ็ดบ่เป็นเนาะเก่งอยู่เดะผู้ผู้อั่นเพิ่นเฮ็ดเป็นก็ได้ อั่นยายบัวเนาะยายบัวก็ไปฟังอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเป็นหยังเว้าได้บ่น้ออ่า อือบ่เว้าดอกเนาะจ้าก็ให้ทำตามอาจารย์เพิ่นทุกขั้นตอนเลยจ้าอาจารย์อาจารย์คนนั้นเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นก็แนะนำดีดีแบบว่า เวลาถามหยังเพิ่นก็อันนั้นโลดแหมจ้าตอบอยู่เดะแต่ว่าอั่นไปเบิ่งคลิปของเพิ่นหั้นเพิ่นก็เว้าของเพิ่นไปแบบบอกทุกคนล่ะเนาะจ้าผู้ใดถามเพิ่นก็บอกแบบว่าเพิ่นก็แนะนำคือสิเอ่ยชื่อเพิ่นได้อยู่เนาะจ้าเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้สำเร็จแล้วจั่งซี้แหมจ้าความหมายว่าผู้ใหญ่นี่คือว่าเพิ่นสำเร็จแล้วเราก็ยังผู้น้อยอยู่น้อยน้อยนี่บ่แม่นอายุน้อยเดะจ้าก็ สว แล้วล่ะอันน้อยนี่คือน้อยในหน้าที่เนาะหน้าที่การงานเรายังบ่ก้าวไกลไปถึงเพิ่นไปฟังอั่นก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อจ้าถ้าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยหากผิดอันใดก็ได้เนาะจ้าเอ่ยชื่ออั่นอาจารย์กีรติภาคภูมิแหมจ้าจักถูกบ่ดอกว่าแม่นถูกอยู่นั่นล่ะแล้วก็ไปฟังป้ามดเนาะโอ๊ยเลาเว้าดีอยู่เดะเลาเว้าดีแบบว่าเราเบิ่งเราอย่าเบิ่งหลายคนหลายคันเบิ่งหลายยายบัวเคยไปเบิ่งหลายคนนี่โอ้ยายบัวอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีประมาณนี้แหมจ้าบัดนั้นอั่นเพิ่นก็บอกว่าถ้าเราเบิ่งผู้ใดก็ติดตามผู้นั้นอย่าเบิ่งหลายคนหลายคนเราสับสนแม่นอีหลีเด้อจ้ายายบัวแล้วก็อั่น อั่น ผู้ใดน้อผู้หนึ่ง น้องคนนั้นจักแม่นน้องจักแม่นลูกล่ะเนาะจ้า อั่น อุไรวรรณ อุไรวรรณ อิหยังนี่ล่ะจ้า ก็แนะนำดีบอกดี ยายบัวสิมักเบิ่งสามคนนี้ล่ะจ้า ก็ผู้อื่นก็เบิ่งอยู่ เบิ่งเป็นแนวทางทุกคน คุณนนท์นี่ยายบัวก็เบิ่งอยู่ แต่ว่าหั้นที่เน้นน่ะอาจารย์กีรติกับป้ามดเนาะจ้า กับอันนี้ล่ะ อุไรวรรณนี่ล่ะจ้า แต่ที่เน้นเน้นที่สุดนี่คืออาจารย์กีรติล่ะจ้า เพราะว่ายายบัวจะมักเบิ่งเพิ่น เบิ่งแล้วมันก็มีคติแหม มีคติแล้วมีสิ่งดีดีที่ให้เราเรียนรู้ตามนำ เราก็ไปเบิ่งในระบบนำแหน่ เข้าไปอ่านในระบบแหน่ แล้วก็เบิ่งเพิ่นนำเนาะจ้า แต่ว่าเราก็เข้าใจดี อันสิ่งใดที่เพิ่นห้ามเพิ่นอันนี้เราก็ เราก็บ่ฝืนเพิ่นล่ะจ้า แต่ว่ายายบัวก็อาจสิมีอยู่เดะจ้า บางคลิปมันก็สิมีเสียงหมา เสียงรถ เสียงเพลงแทรกซ้อนเข้ามา แบบว่าบางครั้งเฮ็ดคลิปไปบ่ทันได้ตั้งตัว บ่รู้ว่ามีเพลงจั่งซี้แหมจ้า พอเข้าไปฟังมันก็สิมีแวะแวะเข้ามาจั่งซี้เนาะ น้อยน้อย ยายบัวก็ เออ ก็พยายามไปเอาออก <laughs> ยายบัวก็ขอให้เรียบเรียบเรียงเรียงไปจั่งซี้ก่อนเนาะจ้า ไปแบบตัวตนของที่แท้จริงของเจ้าของจั่งซี้ล่ะจ้า แบบว่าจักสิเฮ็ดอิหยังไปมานี่เต้นก็ มันก็ มัน มันก็ฝืนตัวเองเนาะจ้า <laughs> แบบว่าเรายังบ่อันนี้ เราก็สินี่บ่ได้ก็ขอไปจั่งซี้ล่ะจ้า แนะนำตัวเองไป นี่คือตัวตนที่แท้จริงมาเปิดเผยตัวเองเนาะจ้า แบบว่ามายืนยันตัวตนก็ว่าได้ แต่ยายบัวสิบ่ค่อยไลฟ์สด บ่ค่อยได้ไลฟ์เนาะจ้า บ่มีเวลา ถ้าเวลามีจั่งซี้ก็จักเสียงเพลงเสียงหยังอยู่บ้านยายบัวก็เลยบ่ได้ไลฟ์เนาะจ้า จ้าคลิปนี้ยายบัวก็ว่าส่ำนี้ล่ะจ้า หวัดดีค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุข แล้วก็โชคดีจ้า อาจสิยาวจักหน่อย